เราได้หารือเรื่องการผ่อนปลนให้มีการผ่านแดนประเภทและบางจุด และระหว่างที่สถานการณ์ยังไม่เป็นปกติ เพื่อลดผลกระทบต่อภาคธุรกิจและการขนส่งข้ามแดน การผ่อนปลนเนี่ยเราไม่ได้ผ่อนปลนบุคคลนะครับ เมื่อสักครู่นี้คือผ่อนผ่อนปลนการขนส่งสินค้า คนนี่ยังถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือคนยังไม่ได้นะครับ
การปิดเปิดด่าน มันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจ ของภายในประเทศเขมร เพราะ ทรัพยากรสินค้าส่วนใหญ่ไปจากประเทศไทย การปิดด่าน ทำให้คนไทยไปเล่นการพนันไม่ได้ การปิดด่าน ทำให้คนไปเป็นสแกมเมอร์ไม่ได้ คนไทยบางส่วน ข้ามไปเขมรเพื่อ ไปทำหน้าที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดีย กับคนไทยด้วยกันเอง มีทั้งบ่อนคาสิโน และ ที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียตลอดแนวชายแดนไทยเขมร สินค้าบางอยู่บางส่วนปูนซีเมนต์ น้ำมัน จะกลับมาทำร้ายทหารไทย บางส่วน แล้วทำให้ เขาไม่เดือดร้อน รบกับประเทศไทยเขาก็อยู่ได้เพราะ เขามีอยู่มีกินตลอด